กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ มาชมรถกระบะมือสองด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ รถกระบะคันนี้นะคะที่เราคัดสรรมาให้ชมค่ะ เรียกว่าราคาคุ้มๆนะคะ Mitsubishi Triton ค่ะ ปี สองพันสิบสาม เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท พร้อมใช้ขับดี วิ่งใช้งานได้ปกติ บอดี้สวยนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายในดูสวย แม็กสวย ยางใหม่ ดอกยังเยอะนะคะ ราคาก็คุ้มค่ะ เล่มก็พร้อมโอนนะคะ สนใจคันนี้ไปดูตัวจริงกันได้ค่ะ รถอยู่แถวพระรามสอง ซอย ยี่สิบสาม นัดดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้น แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ดังนั้นจึงขอแนะนำให้นัดหมายกับผู้ขายอัปเดตสถานะและไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพราะว่าจะได้ตรวจสอบทั้งรถทั้งเอกสารให้ชัดเจนและสบายใจนะคะ ในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ